สวัสดีครับวันนี้ก็จะพามา ช่วงนี้ไม่มีคลิปอะไรเนาะก็มีแต่ โควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า เราก็เลยไม่มีอะไรครับก็จะพามา ดูมาชมมะม่วงก็เป็นพันธุ์เขียวใหญ่นะครับก็ ลูกหนึ่งก็ประมาณสัก เกือบสองโลนะครับ เดี๋ยวก็รอดูมันโตอีกครั้งหนึ่งนะผมจะถ่ายมาให้ดูเนาะ ก็เห็นไหมเนี่ยครับมันก็ลูก จะใหญ่พอสมควรเนาะ ตอนนี้มันยังเล็กอยู่ ยังไม่โตเท่าไหร่ ยังไม่โตเท่าไหร่ จะ ตาม โตประมาณนี้เนาะ พาดู ชมสวน เห็นไหม นี่ก็โอ้นี่ก็ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมเนี่ย ก็เอียงให้ดูเอียงให้ดู นี่มันยังไม่โตแต่ไม่ได้ห่อนะไม่รู้ว่ามันจะได้กินไหม ไม่รู้ว่ามันจะได้กินไหมนะ ไม่ได้ห่อไม่รู้ว่ามันจะได้กินไหม ไม่รับประกันว่ามันจะได้กินไหม มันก็ร่วงลงไปมากเนาะ ก็ร่วงลงไปมาก ก็ร่วงลงไป ก็ร่วงลงไป แต่ยอมรับว่ามันลูกใหญ่มาก ใหญ่มาก รับว่ามันลูกใหญ่มาก ไหม เต็มไปหมดเลยเห็นไหม ไม่ได้ห่อนะกดทุกปีผมจะห่อไว้เนาะ นี่คงไม่ได้ห่อ ถ้าขยันนะ ถ้าขยันก็ได้ห่อไว้ ก็แบบนี้ไงครับผมก็ห่อไว้แบบนี้นะถ้าขยันนี่ ขยันผมก็ห่อไว้แบบนี้ ก็หันไว้แบบนี้ ขยันก็ห่อไว้แบบนี้ตกลงไปในดิน ก็จะห่อไว้แบบนี้ มีเวลาก็จะได้มาห่อไว้มันก็ ใหญ่ไหม นี่ก็ได้ ครึ่งโลแล้วอันนี้นะ อันนี้ได้ครึ่งโลแล้วนะ ได้ครึ่งโลแล้วไม่งั้นก็ แมลงวันทองก็จะกินหมด ใครรู้วิธีว่ามันห่อยังไง แต่ถ้ามันแก่แล้วก็จะได้ประมาณ สองโลประมาณนี้ เยอะไหม เยอะไหม เห็นไหมเห็นไหม เยอะมากมันก็ร่วงก็หล่นลงไปเยอะมาก ก็ร่วงก็หล่นลงไปเยอะมาก ก็ดู นี่ก็อย่างใหญ่เลยเห็นไหม นี่ก็อย่างใหญ่มาก ใหญ่มาก จะพามาดู อีกอย่างก็คือ ต้น เลมอนเลมอนรู้จักไหม ใครรู้จักบ้างต้นเลมอนเนี่ย ก็จะเนี่ย เห็นแล้วนี่ เห็นลูกแล้วออกลูกแล้วปลูกมาหลายปีแล้วล่ะ ลูกมันใหญ่ไหมเลมอนลูกใหญ่ไหมเนี่ย ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมนี่แหละใครรู้จักบ้างว่ามันเป็นยังไง รสชาติมันเป็นยังไง เลมอนเลมอน เลมอนขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ก็เฉพาะกิจเนาะ